75
ปั๊มปตทเจไม่เอา75 5ใบ
75
เจไม่เอาเลย อีปั๊มปตท
อู้ทำไมไม่ออก85เนาะ ว้าย5จริงๆ
75 75 5ใบโอ้โหกี่ชุดแต่เจไม่เอาอ่ะ ที่ชี้ให้เอา
75ว้ายจะละเวงจะแตก คุณแม่
ไม่
75โอ้ย เสียดายอ่ะอู้แต่5มาจริงว่ะ
วันนี้ห้าปัง
5มาจริงๆเธอ อุ้ยตายมือไม้แบบ
สั่น
สั่นแล้วว่า ลุ้นบอล75สวัสดี10,000ค่ะ ยืมแก้วน้ำหน่อย
เลขทั้ง6หลักตกลงในที่
75ค่ะ75 75ล่างจ้า
จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูก
5 3ตัว758นะแก
และเมื่อ
อุ้ย
ครบ6ลูกแล้ว ท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหาก
แล้วไม่อั้นด้วยอ่ะ
เออไม่ปิดมึงไม่ปิด
2เป็น 7
จะหมุนภาชนะเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
2 5เป็น 7 ได้
75แม่
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอให้ผู้รับรางวัล
บริรูด แต่3ตัวนะเอาจริงๆนะใครตัดก็ได้เพราะว่า3ตัวเม็ดเดียวให้
ที่สำนักงานสลาก
758
และได้ระบุไว้ในเว็บไซต์
เหมือนฉันจะซื้อด้วยแหละ75 85 85เพราะว่างวดนี้ยึดหลัก5เดี๋ยวรอดูบนค่ะ
ประชาชนของผู้นำสลากมาขอรับรางวัลพร้อมถ่ายสำเนา
รอดูบนจ้ะ5มาจริงๆเลขวิ่งไม่เคยพลาด
บันทึกรายละเอียด
กี่งวดติดแล้วเนี่ยเลขวิ่งอ่ะ
สลากโดยให้ผู้ขอรับรางวัลลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วมือไว้เพื่อเป็นหลักฐานทั้งนี้สำนักงานสลากมีเจ้าหน้าที่อาสาผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการตรวจ
นี่ไง ฉันว่าฉันซื้อกี่ใบเนี่ย
นู่นพี่นนท์
พิสูจน์สลากโดยเฉพาะเพื่อให้บริการประชาชน
เขาวันไหนช้าพี่นนท์กับพี่นนท์ไปเอา
75 ค่ะ
ที่โรงพยาบาลนะเขาอยู่พี่นนท์เจอ
75 75
เจ๊ จริงเอ้า
พิสูจน์สำนัก
ใช่ฉันซื้อ75 58เยอะมากเลย3ตัวแบบ
02528
75 75 75 75 75ว้าย บอกแล้วฉันซื้อเพราะว่าฉันซื้อหลัก5เสด็จ
ลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากพลโทชาญวิทย์
3
พี่นนท์งงเงียบเลย
อัตถธีรพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงาน
75
การท่องเที่ยวกองทัพบก
5มาหลู่แล้วเธอ
ประจำหลัก
758ก็อ่าน
ว่าจะให้กรรมการออกราง หลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขตามลำดับก่อนหลัง
5 ค่ะอุ้ยขนลุก
และรองลูกบอลหมายเลข
ตอนแรกว่าจะไม่วิ่งโอ๊ยหลุดปาก
ไปที่หลักของต่อไปค่ะ
วิ่งคืออะไรอ่ะ8 5 7 8 7 5 8
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะได้หมายเลข4ค่ะ
คือบอกตรงคือซื้อหลัก 5หมดนะคะยกเว้น
กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อย นายสุทธิชัยเจริญเนตรอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขลำดับแรกค่ะ
55 ไม่ซื้อค่ะ คิดว่าน่าจะไม่ออกเบิ้ล 75
ดักไว้แล้ว
5จริงฉันบอกเลขวิ่งไม่เคยแบบตัวเด่นไม่เคยพลาด รอดูบนก่อนใจเย็นๆ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
ปังมากแม่
ได้หมายเลข5กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบ
ลุ้นบนกันค่ะ
นางกรุณาเหมือนเตยผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงานบริหารทรัพยากรบุคคล
คือมั่นใจมากว่างวดนี้มี5 นะคะเลยซื้อหลัก5หมดเลยแล้ว3 ตัว
ธนาคารประชาสงเคราะห์ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขลำดับต่อไปค่ะ
3 ตัวคือ เอานี่อีก 75จะซื้อ75 75 85 58 57เยอะมาก
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะ
อุ้ยตาย
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะได้หมายเลข6ค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย
แม่หนูไม่ได้ตัดไม่เป็นไรเธอไม่เป็นไร
เป็นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คือ 5มาคือลดแล้ว
พันตำรวจเอกหญิงบุญยิ่งโตโชภาสรองผู้บังคับการกองการเงินสำนักงานงบประมาณและการเงินจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขลำดับต่อไปค่ะ
เดี๋ยวรอบนใจเย็นๆอย่าเพิ่งใจเย็นๆนะฮะ ตัววิ่งคือตัวเด่นเราคือแบบ กี่งวดแล้วเนี่ย5งวดละมั้งตัวเด่นงวดที่แล้วก็ให้8งวดก่อนก็ให้8
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ
3ตัวหลัง 631
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่นะคะ
ใช่ปะ
ได้หมายเลข3ค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักพัน
รอบนรอบน
เป็นผู้แทนภาคประชาชน
ไม่ได้ไม่เป็นไรเธอ
นางสาววันเพ็ญอุ่นบางหลวง
อยู่ที่ดวงค่ะเนาะ
เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงานเทศบาลตำบลสำโรงหินอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
อยู่ที่ดวง เพราะว่า ก็แล้วนั่นแหละมันอยู่ที่ดวง เนาะคนเราก็
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ชอบเลขไม่เหมือนกัน แต่จริงๆงวดเนี้ยเจ๊ฟองเบียร์ชอบ5เวลาถ้าชอบอะไรเลขหลักไหนดิฉันก็จะซื้อ หลักนั้นหมดเลยอย่างเช่นงวดนี้ก็ชอบหลัก5ชอบ5มากๆก็เลยซื้อหลัก 5 หมดเลย
ได้หมายเลขประจำหลักพันนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่
แต่ เสียดายเนาะ
ได้หมายเลข 1ค่ะ
ฉันซื้อ 85เยอะมาก
กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสน
แต่ก็ยังดียังออก 75 นะคะ
เป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนางสาวถนอมใจ วีรวัฒนพงศ์ผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบการเงินและบริหารพัสดุที่ 10จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขลำดับต่อไปค่ะ
อ่ะ หรูหราหมาหอน หนึ่งใบละ 2 3 4 5 5ใบแล้วนะ75กี่ใบไม่รู้เดี๋ยวยังมาดูไม่หมด กรุบกริบเบาๆ75ว้าย
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนค่ะ
รอบนรอบนใจเย็นๆใจเย็นๆนะจ๊ะ
กรรมการท่านสุดท้ายนะคะที่เป็นกรรมการหมายเลข2ค่ะ
อุ้ยตายแล้วแต่ล่างฉันรอดแล้วเธอ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่น
แล้ว
นางอมรรัตน์ชุ่มจันทร์นักตรวจสอบภาษีชำนาญการสำนักงานสรรพากรพื้นที่กรุงเทพมหานครที่ 18จะเป็นผู้ออกช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
แล้วแบบ 5 ถ้ามาล่าง มันได้เท่าไหร่ได้สี่ ได้สี่ใช่ปะ เป็นคนที่ ถ้าชอบหลักไหนซื้อหลักนั้นนะคะแต่55ไม่ได้ซื้อเพราะว่าไม่ชอบเลขเบิ้ลค่ะ
หมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะ
แล้วก็
และขณะนี้กรรมการออกรางวัลได้หกท่านเสียงลูกบอลหมายเลขตกลงค่ะ
ถ้าอ่านอ๋อเจ๊ฟองเบียร์ไม่ค่อยได้ซื้ออยู่แล้วค่ะเลขใต้ดินเดินอะไรอ่ะเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าซื้อไม่ได้ก็จะชอบ
ต่อไป
ชอบอะไรอย่างเงี้ยวิ่ง
เจ้าหน้าที่จะออกฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบราง
เนาะ อุ้ยตายแล้วพอละ ตื่นเต้นบอลนะ
ทั้ง6หลัก
อะไรอีดอกมึงอย่ามาแบบ
รางวัลที่1งวดวันที่ 16
อะไรอ่ะ
พูดไว้เรื่องจริงด้วยค่ะ
กันยายนพุทธศักราช
อะ
03 703
2565 เลขที่ออก
ฮะ
703
703อะไร
943 703 943
มึง
703
กู
ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลที่ 1งวด
ที่เจ๊บอกหนูไว้ไง
นี่ค่ะ
วันที่16กันยายนพุทธศักราช2565เลขที่ออก943 703โดยที่รางวัลที่1มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1จำนวน2รางวัล
ออกพศ อพศพี่
เลขที่ถูกรางวัลคือ
ใช่เมื่อเช้ายังพูดแล้วซื้อ
943 703 943 702และ943 704 943 704
พศ
703
รางวัลที่1ที่ 2 ที่ 3ที่4ที่5รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 ทำให้รางวัลเลข 2ตัว 2 ครั้ง
3 เหลือเนาะ อ่ะโอเคงวดนี้ได้แค่ 5แล้วก็เจาะไม่มีค่ะ
รางวัลเลขท้าย2 ตัว2ครั้ง
นะ
และรางวัลเลขท้าย 2ตัว 1 ครั้งออกไปครบแล้วนะคะ
อ่ะต้องยอมงวดนี้ต้องยอม 3 จริงๆ 3เหลือเพราะว่างวดนี้มัน 332ใช่ปะ
ต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านแทนรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละ2ครั้งค่ะ
ทำไมมันไม่ออก603วะ
ต่อไปเป็นการอ่านแทนผลการออกรางวัลงวดวันที่16กันยายนพุทธศักราช2565ค่ะ รางวัลที่1
อพศ
703ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้แล้ว1แมตช์นี่ไง03
เอาขอเกิน
ดูดิความแบบ
0330องค์พ่อไง
อ่ะโอเคแม่ สัญญากับปลาดุกปลาช่อนที่ตลาดว่าจะถูกหวยจะไปปล่อยอ่ะโอเคบนออก703นะคะอ่ะ ใครได้งวดนี้ดีใจด้วยนะคะใครไม่ได้ใครตามยังตามไม่ถูกอะไรหรือยังไงกราบขออภัยนะคะอ่ะขออนุญาตปิดไลฟ์เดี๋ยวไปลุยลาวพัฒนาต่อนะคะอ่ะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะหนูตัดเล่นค่ะแม่5งวดติดแล้วเลิศนะคะเลขวิ่งเราคือปังมากนะวันนี้เด่น5นะคือมาแล้ว อ่ะ5775โอเคนะคะทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีจ้า